สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ตอนนี้นะคะก็เปิดงานมาแล้วนะคะ เราอยู่กันที่ปีกระต่ายเฮงนะคะ ปี 2566 ค่ะกุ๊บกิ๊บนะคะ เปิดงานวันแรกก็ส่งมอบรถเลยนะคะ รู้สึกว่าดีใจนะคะ บรรยากาศวันนี้คือคึกคักมากนะคะ วันนี้นะคะกิฟส่งมอบเป็นกระบะ4ประตู Z Edition นะคะ แถมทุกอย่างเหมือนเดิมครบกับโปรโมชั่นจ่ายจบเพียง 19,000 ค่ะล้อแม็กแถมให้เบาะหนังแถมให้กล้องหลังแถมให้นะคะ ฟิล์มคิ้วกษัตริย์กระบะ liner ทุกอย่างประกันพรบจดทะเบียนให้หมดทุกอย่างเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รู้สึกปลื้มใจแล้วก็ตื้นตันว่าเปิดงานมาวันแรกได้ส่งมอบคันแรกของโชว์รูมไปเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าอ๋อตัวเบาะหนังนะคะ ตัวนี้ติด back order นะคะ เพราะว่าตอนก่อนปีใหม่อะค่ะ ลูกค้ากิฟแต่งรถไปประมาณ 20 คันนะคะ ไม่ทันค่ะ ก็เลยขออนุญาตติดค้างไว้ก่อน แต่ว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะเข้ามาติดนะคะ โอเค ลูกค้าเจ้าของรถอยู่ด้านในแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์กันนะคะ วันนี้น้องลีเดินทางมาจากจังหวัด ต่อเต่าอากอตากนะคะ จังหวัดตากนะคะ อยู่ด้านในแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับลูกค้าตัวจริงกันเลยค่ะ ในปี 2566 นะคะ ปีกระต่ายทอง ปีกระต่ายเฮงนะคะ วันนี้นะคะกิ๊บเปิด EP ของปีใหม่นะคะ ด้วยลูกค้าคนพิเศษของกุ๊บกิ๊บนะคะ น้องลีนะคะ มาจากแดนไกลอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับน้องลีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องลีคะวันนี้เป็นวันปีใหม่เลย เรารับรถกันเนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
วันที่3ค่ะ
3 เดือนอะไรคะ
มกราคม
3 มกราคม 2566 นะคะ
66
วันนี้วันดีนะคะ เป็นคันแรกเลย เปิดงานพี่กุ๊บกิ๊บนะคะ เปิดปีใหม่ของพี่กุ๊บกิ๊บนะคะ เราจะเฮงเราจะปังไปด้วยกันนะคะสำหรับลูกค้านะคะ คลิปเมื่อปีเก่านะคะเดี๋ยวกุ๊บกิ๊บจะทยอยลงนะคะ ขออนุญาตประเดิมปีใหม่เปิดซิงด้วยรถคันใหม่นะคะ ลูกค้าก็จะได้รถใหม่แบบนี้กลับบ้านไปนะคะ ในปีใหม่นี้เนาะวันนี้เรามาจากจังหวัดอะไรกันคะน้องลี
ตากค่ะ
จังหวัดตากนะคะน้องลีเจอพี่กิ๊บช่องทางไหนคะ
Facebook ค่ะ
เล่น Facebook เป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ
ผ่านไปปุ๊บแรก
อ๋อ ก็เปิดดูเลื่อนไปดูอ๋อรีวิวดี
ค่ะ รีวิวดีแล้วเป็นไงคะโท
รีวิวเยอะแล้วบอกโทรถามเลยทักไปถามเลย
รมาหรือทักมาคะ ค่ะ พี่กิฟตอบไหม
ตอบ
โอเค โทรมาแล้วเป็นไงบ้าง
แล้วยื่นเอกสารแป๊บเดียวไฟแนนซ์มาเซ็นก็อนุมัติ
อนุมัติเลยพี่กิฟไปหาถึงที่ไหม
เร็ว ถึงที่ค่ะ
ถึงที่นะคะ จองฟรีไหมคะ
ฟรี
สโลแกนกุ๊บกิ๊บนะคะอะไรนะคะ ใช่ของน้องลีเนี่ยพี่ไปหาที่หน้าบริษัทเลยนะคะ
ใช่ ที่บริษัทเซ็นที่บริษัทเลย
ใช่เซ็นที่บริษัทเลยไปรับจองหน้าบริษัทเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้นะคะ มีหลักฐานนะคะ ไปรับจองหน้าบริษัทแล้วก็เซ็นสัญญาหน้าบริษัทเลยลูกค้าไม่ต้องเดินทางมา
ค่ะใช่
จองมีค่าใช้จ่ายไหม
จองรถเหรอคะ
ค่ะ
จอง
ก่อนจะทำสัญญากัน
อ๋อไม่มีค่ะ
จองฟรี
จองฟรีใช่
ทำสัญญาฟรีไหมคะ
ฟรีค่ะ
วันที่ไปเซ็นเนี่ยพี่กิฟเก็บเงินไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มีเก็บเงินนะคะ จองฟรีทำสัญญาฟรีนะคะ อย่างเคสน้องลีนะคะ อะไรคะไม่ติดล้อหรือไงอ๋อโอเค จะบอกว่าในกรณีอย่างน้องลีนะคะ เป็นพนักงานบริษัทเนาะก็ซื้อกันสองคนต้องค้ำไหมคะ
อ๋อค้ำค่ะ
มีคนค้ำไหมกู้ร่วมกันสองคนนะคะคือน้องเจซื้อนะคะ
กู้ร่วมกู้ร่วม
สามีซื้อนะ แล้วก็ภรรยานะคะ กู้ร่วมกันสองคนไม่ต้องใช้คนค้ำเลย
ใช่ค่ะ
เนาะรายได้ไม่พอก็ไม่ต้องงอคนค้ำประกันนะคะ
ค่ะ <laughs> จริงค่ะ
อันนี้จริงไหม จริงเนาะออกง่ายด้วยในโปรของเรานะคะ จ่าย19,000 เนาะแต่น้องลีเนี่ยต้องการเพิ่มดาวไปอีกพอเพิ่มดาวปุ๊บค่างวดลดไหมคะ
ค่ะ รถค่ะ
ลดแบบอึ้งไปเลยไหม
อึ้งไปเลยเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์นะคะค่างวดหายไปเป็นพันอะ
ใช่
ประหยัดดอกไปเท่าไหร่เมื่อกี้พี่กิ๊ฟ
92,000
ประหยัดดอกเบี้ย 92,000นะคะ จริงๆอะได้โปร 19,000นะคะ น้องลีบอกว่าไม่เอา หนูเพิ่มดาวดีกว่าพี่กิฟต์แล้วเพิ่มดาวไม่ได้เยอะเพิ่มอีกหมื่นเดียวเอง
ใช่ใช่ค่ะ
เนาะ ประหยัดดอกเบี้ยไป 92,000 บาท คุ้มสุดๆ คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงเนาะ
ใช่
จะบอกว่าน้องลีได้ดอกเบี้ยปลายปีนะคะ เป็นดอกเบี้ย N year นะคะของรุ่น 4 ประตูเนาะวันนี้เราออกเป็น 4 ประตู NT นะคะ ของน้องลีก็คือดอกเบี้ยถูก โปรโมชั่นดีของแถมครบ วันนี้ได้อะไรกลับบ้านไปบ้างคะของแถม
ก็มีล้อแม็ก
ค่ะ มีอะไรอีกคะ
มีกล้อง
กล้อง
หน้าหลังแล้วก็มี ที่ผ้าคลุมรถ
แล้วก็เบาะอะไรอีก
ติด เบาะหนัง
เบาะหนังนะคะ
ฟิล์ม
ฟิล์ม
ค่ะ
ได้ครบทุกรายการนะคะ ตัวนี้นะคะจะบอกว่าของน้องลีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดดอกเบี้ยนะคะ ส่วนลดเงินสดนะคะ แล้วก็รายการของแถมครบไหมคะ
ครบค่ะ
ถูกใจไหม
ถูกใจ
ถูกใจจริงๆไหม
จริงๆค่ะ
จริงๆ อยากให้น้องลีอ่ะเพื่อนๆทางบ้านเนี่ยลูกค้าพี่กิมเนี่ยเยอะมากกำลังลังเลกำลังตัดสินใจอยู่ ให้น้องลีเป็นตัวแทนหมู่บ้าน เล่าให้เพื่อนทางบ้านฟังหน่อยว่าเลือกพี่กุ๊กกิ๊บดูแลแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ดูแลดีค่ะ ไฟแนนซ์ผ่านง่ายมากแบบ
ใช่
เคยไปยื่นที่อื่นแล้วไม่ผ่าน แล้วทีเนี้ยมายื่นกับพี่กุ๊บกิ๊บเนี่ยเอกสารไม่ยุ่งยาก ผ่านง่ายแป๊บเดียวใช่
ไม่ยุ่งยากจริงๆ ถ่ายรูปส่งไลน์กันอย่างเดียว ถ่ายรูปส่งไลน์กันอย่างเดียว
อ่าใช่ ใช่ค่ะ
ง่ายจริงๆเนาะแล้วก็ไม่กี่วันก็โทรไปแจ้งว่า
ง่ายมาก ใช่ผ่าน
ผ่านแล้วดีใจด้วย
ผ่านเคส
ดีใจเลย
ดีใจเลย
น้องเจเนี่ยดีใจมากนะคะ จะบอกว่าแฟนเนี่ยรถคันแรกเนี่ยดูอยู่ด้านนู้นนะคะเนี่ยอันนั้นเขินอายกล้องนะคะ
รถคันแรก
แต่ไปเจ้าของรถตัวจริงก็จะไปยืนเฝ้ารถตัวเองอยู่นะคะ ก็จะบอกว่าดีใจแล้วก็รถคันแรกด้วยแล้วน้องลีเนี่ยเหมือนมีแผลมานะคะเนาะพี่กิฟต์หนูเซ็นสัญญามาแล้วนะ แต่หนูสัญญาไม่ผ่านไม่เป็นไรพี่ก็บอกคำแรกไม่เป็นไรลองกันก่อนเนาะ
ใช่ เพราะของเรียนติดเคด้วยใช่
ลีติด อ๋อน้องลีติดเครดิตด้วยนะคะ
แต่พี่เจไม่มีเครดิต
เนาะนั่นแหละค่ะไม่มีเครดิตด้วยแถมติดเครดิตอีกมาประกบคู่กัน
อ่า <laughs>
ผ่านในโปร 19,000ด้วยสุดยอด
สุดยอด
เนาะพี่ก็ดีใจแทน
จริงๆหนูบอกเลยว่า สุดยอดจริงๆเพราะว่า
สุดยอดจริงๆค่ะเนาะนั่นแหละค่ะ
เคยไปออกที่อื่นแล้วมันไม่ได้ไง ใช่
คนมีแผลน่ะต้องกลับมาซบที่พี่กุ๊กกิ๊บทุกคนเลยค่ะหลายคนค่ะไม่ใช่น้องลีคนเดียวแต่จะบอกว่าอย่างที่บอกสบายใจเลย
อืม
เพราะอย่างที่บอกถ้าไปที่อื่นเนี่ยต้องจองโอนเงินจองก่อน
ใช่ แล้วต้องจ่ายเยอะด้วยเงินดาวน์
อ๋อเงินดาวก็จ่ายเยอะด้วย
ใช่
เห็นไหมคะลูกค้าออกกับกุ๊บกิ๊บเนี่ยคุ้มจริงคุ้มสุดว่าไงคะตากล้อง ใช่น้องนีเนี่ยจะกลับบ้านคือเทศกาลปีใหม่ผ่านมาไม่ได้กลับบ้าน
ไม่ได้กลับ
เพราะว่ารถติดคนเยอะอ๋อเปล่าด้วยเสียดายโอที
ใช่ เสียดายโอ
โอทีวันนี้
<laughs> เสียดายเบี้ยขยัน
ปี เสียดายเบี้ยขยันนะคะแล้วก็จะตอนนี้เนี่ยได้รถคันใหม่แล้วกลับบ้านไหมคะ
ใช่จะได้กลับ
จะได้กลับแล้วได้รถปีใหม่คันใหม่กลับบ้านนะคะในช่วงหลังปีใหม่ก็ไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยรถก็ไม่ติดนะคะ
ใช่ใช่ ใช่รถไม่ติด
อากาศสดชื่นนะคะจังหวัดตากอากาศดีไหม
ดีค่ะดี
ตากนี่มันเป็นภาคไหนน้องลี
มันเหมือนเป็นภาคเหนือ
เป็นภาคเหนือ
ใช่
ที่บ้านทำอะไรกันคะ
แต่ไม่แน่ใจว่าเหนือตอนล่างเหมือนกำแพงเพชรหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจใช่เย็น
แต่อากาศดีอากาศเย็นเนาะ โอ้กลับบ้านไปถ่ายภาพบรรยากาศที่บ้านมาให้พี่กิ๊ฟดูบ้างนะ
ได้ <laughs> ได้ได้
จะบอกว่านะคะทุกคนนะคะอย่าไปไขว่คว้าอากาศหนาวมากเลยช่วงปีใหม่นะแต่วันอยุธยาว่าเราก็หนาวเนาะ
หนาวหนาวเหมือนกัน
อากาศเย็นเหมือนกันก็สุขสดชื่นไปด้วยกันนะคะกับช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะเซลล์กุ๊บกิ๊บก็ยินดีดูแลทุกคนทุกท่านนะคะอยากจะบอกว่าก่อนอื่นเลยต้องขอบพระคุณน้องลีนะคะที่แบบว่าผ่านมาเจอพี่กุ๊บกิ๊บแล้วก็เลือกพี่กุ๊บกิ๊บเป็นเซลล์ให้ดูแลนะคะกิ๊บขออนุญาตอวยพรเลยนะวันนี้นะคะเป็นวันดีรถคันแรกใช่ไหมคะคันแรกเนี่ยก็เปิดตัวกันด้วย4ประตูแล้วเป็นรถครอบครัวแล้วเปิดกันที่ความอบอุ่นแล้วนะคะขอให้น้องลีนะคะขับรถคันนี้ไปขนแต่เงินขนแต่ทองมีแต่รอยยิ้มเข้ารถนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
คันต่อไปออกใหม่ห้ามลืมพี่กิฟนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ขอบพระคุณที่เลือกพี่กิฟดูแลนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่กิ๊ก ค่ะ
งานที่ทำอยู่ขอให้โบนัสเยอะ OT เพิ่มนะคะเบี้ยขยันเพิ่มทุกปีทุกวัน
ขอบคุณค่ะค่ะ
รวยๆเฮงๆนะคะ แล้วก็อยากจะให้ลูกค้านะคะพี่กิฟอวยพรไปแล้วอวยพรกลับให้พี่กิฟบ้างขอตอบแทนเป็นคำอวยพรบ้างมาเลยค่ะน้องลีเปิดมาเลยค่ะ
ขอให้พี่กิ๊ฟเฮงๆรวยๆลูกค้าเยอะๆ
ค่ะ
ตลอดทั้งปีค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ เป็นยังไงคะคุณลูกค้าทางบ้านคะเซลล์คนนี้ไม่ได้ต้องการอะไรมากนะคะนอกจากคำอวยพรและคำยินดีจากลูกค้านะคะดีใจค่ะเวลาลูกค้าขับขึ้นรถและเลื่อนล้อรถกลับบ้านไปด้วยรอยยิ้มนะคะดีใจทุกครั้งเลยค่ะจะบอกนี้ว่าปลื้มปริ่มและตื้นตันนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าความรู้สึกเซลล์อะค่ะไม่มีอะไร วันที่ดีที่สุดของพี่กิฟคือวันที่โทรไปบอกลูกค้าว่าผ่านแล้วค่ะ
ค่ะใช่
เนี่ยแหละค่ะวันนี้แบบดีใจพูดแล้วก็จะน้ำตาไหล
คนนู้นเนี่ยตื่นเต้นน้ำตาจะไหล
น้องลีเนี่ยไอ้น้องเจเนี่ยนะคะจะบอกว่าเนี่ยในมือถือนะไม่มีคำว่าอะไรเลย
ขอบคุณ
พี่กิ๊ฟผมขอบคุณมากพี่กิ๊ฟผมดีใจมากบอกอย่างนี้อย่างเดียวเลยแบบว่าคันแรกค่ะคันแรกของทุกคนเนี่ยมันมีค่าเสมอสำคัญเสมอ พี่กิ๊ฟไม่ปล่อยผ่านสักคันเดียวถ้าใครยิ่งบอกว่ารถคันแรกนะโอ้โหฟัดตายเลยพี่กิ๊ฟสู้ตายเลยไม่ว่าเคสจะยากขนาดไหนนะคะแบบว่าจะสู้สุดใจอะค่ะสู้สุดซอยวันนี้ดีกว่านะคะจะไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังและก็ได้มานั่งเนี่ยมีแต่เก็บแต่ภาพบรรยากาศความประทับใจกันแบบนี้กลับบ้านไปนะคะสำหรับคุณลูกค้าทางบ้านนะคะสนใจรถโตโยต้าทุกรุ่นนะคะให้เซลล์กุ๊บกิ๊บดูแลคุณเถอะค่ะผิดหวังไหมคะน้องลี
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังนะคะจะมานั่งถ่ายรูปรับความประทับใจแบบนี้แน่นอนนะคะแนะนำให้โทรเน้นโทรนะคะเบอร์โทรพี่กิฟนะคะ 0909859807 นะคะถ้าเขินอายนะคะอยากให้สแกนไลน์นะคะสแกนไลน์มาเลยค่ะแล้วก็จะมาเจอพี่กุ๊บกิ๊บนะคะในมือถือเนี้ยแล้วกุ๊บกิ๊บก็จะตอบเองนะคะจะบอกว่าตอบเองนะคะทุกคนทุกท่านอาจจะช้าหน่อยนะคะรอนิดนึงนะคะเพราะว่า ในแต่ละวันนะคะของเซลล์คนนี้ค่ะทำงานเองคนเดียวนะคะ แล้วก็พอตกเย็นนะคะ ก็จะไล่ตอบและโทรหาลูกค้าทุกท่านนะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอน ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ แนะนำให้ทิ้งเบอร์ไว้เลย ถ้าทิ้งเบอร์ไว้เนี่ยจะไวมากพี่กิ๊ฟก็จะโทรกลับเลยใช่ไหมน้องลี
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าทิ้งเบอร์เนี่ยตอนคืนเนี่ยกิ๊ฟโทรกลับ
แต่ถ้าไลน์จะนานหน่อย
ถ้าไลน์จะนานหน่อย
ใช่ถ้าโทรปุ๊บรับเลย
รับเลยใช่จะเป็นแบบนี้นะคะ เน้นแบบนี้ทุกท่านนะคะ แล้วก็ รอหน่อยแต่ว่าได้เซลล์ที่ชัวร์และทำให้คุณน่ะได้รถกลับบ้านไปได้แน่นอนนะคะ อย่างเซลล์กุ๊บกิ๊บเนี่ยแหละค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ไปถ่ายรูปนะคะ เก็บภาพบรรยากาศความประทับใจกับน้องลีนะคะ น้องเจนะคะเจ้าของรถนะคะ อยู่ทางด้านนู้นก่อนเนาะเดี๋ยวบ๊ายบายเพื่อนๆทางบ้านด้วยกันค่ะ บรรยากาศดีมากเลยสดชื่นโอเค